มาดูการเอาใจช่วยนะคะ เจ้าหน้าที่จากทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้กู้ชีพอบตสะท้อน และกู้ชีพอบตท่าประดู่ค่ะ ได้เข้าสวนยางย้ายรังงูจงอางนะคะ ในกอไม้ไผ่หลังได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเจ้าของสวนยางค่ะ ทีมงานอสรพิษวิทยาภาคใต้นำโดยนายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์และนายอภิชาติพรหมสงฆ์พร้อมกับทีมกู้ชีพอบตสะท้อนและกู้ชีพอบตท่าประดู่ลงพื้นที่ในการย้ายรังงูจงอางในพื้นที่ตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาหลังได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนางอรไทยกาลพันธ์อายุ 47 ปีอยู่บ้านเลขที่ 76 หมู่ 4 ตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาว่ามีงูจงอางมาทำรังวางไข่อยู่ที่กอไม้ไผ่ติดกับสวนยางพาราขอให้เจ้าหน้าที่ได้มาช่วยย้ายรังงูจงอางออกไปเนื่องจากชาวบ้านนั้นไม่กล้าออกมากรีดยางนะคะกลัวเจองูจงอางค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบรังงูจงอางจึงรีบหาตัวแม่งูจงอางในระยะรัศมี 50 เมตร เพื่อทำการจับแม่งูจงอาง แต่ก็ไม่พบแม่งูนะครับ เจ้าหน้าที่จึงทำการเข้ารื้อรังงูจงอาง พบไข่งูจงอางเนี่ย 33 ฟอง แล้วก็เก็บไข่งูจงอางทั้งหมดใส่ลังโฟมนำไปเก็บไว้ที่ทำการกู้ชีพอบต.สะท้อน เพื่อรอฟักเป็นตัวก่อนนำที่จะไปปล่อยในป่าห่างไกลจากบ้านเรือนของผู้คนต่อไปนะครับในขณะเดียวกันชาวบ้านก็ยังไม่โล่งใจเพราะว่ายังจับแม่งูจงอางไม่ได้ ออกมากรีดยางก็ต้องคอยระแวงเพราะกลัวจะเจอแม่งูจงอางออกมาหาไข่ลูกมันก็ต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ต่อไปหลังจากนี้ด้วยว่าจะต้อง
ให้เจอนะให้เจอแม่งูจงอาง
ตามหากันต่อ